ตอนนี้ก็พบกับโมอีกแล้วค่ะ เย้วันนี้นะคะโมจะมาแกะ <laughs> มาดูของกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย นะคะของที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกนะคะโมซื้อมาเป็นกบ เอ้ยไม่ใช่ลิฟิก ลิฟิกนะคะ
มันจะกบเหลาอย่างเดียวเลย
นี่นะคะ อืม ต่อไปนะคะก็จะเป็น สกุชี่นี้ไม่ใช่นะคะเป็นของเรา อันนี้นะคะก็จะเป็นที่ติดโทรศัพท์นะคะ โมมีแล้วอะแต่อันนี้มันจะเป็นลูกๆแบบเนี้ย
หาเล่นไปทั่ว
นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะโมอาจจะมาทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็น ลูกโป่ง เห็นมัน เล่นยังไงอะ
เอาใส่น้ำไง
ใส่น้ำแล้วนะคะ ใส่น้ำปุ๊บแล้วมันต้องทำให้หล่นไม่ใช่หรอ
อืม
แล้วก็ปลาอย่างที่ดูแม่ปูเป้นะคะ นี่ อันนี้มันครบร้อยลูกหรือเปล่า ไม่ถึงหรอก
นับดิ
นั่งนับไหมล่ะ
ได้
นี่ค่ะโมซื้อมาสองอันนะคะ จะเก็บไปเล่นอันนึง แล้วก็เก็บไว้อันนึงนะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นสกุชี่นะคะ เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ บานูมามิหรือเปล่า
หืม
ถ้าจำไม่ผิด ถือ <laughs> ถือ
กูไม่น่ายืนเลย
เรามาทางนี้ โอเคได้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบานูมามิ เป็นบันออนเซ็น เออจำได้แล้ว นี่นะคะ เนื้อนุ่มสโลนะคะ นี่นะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ สโลด้วย ตัวนี้เป็น บันแพนด้าแลบลิ้นนะคะ นุ่มสโลนะคะ เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ใช่เป็นแบบนี้ มันจะมีหัวแบบเนี้ย เดี๋ยวโมจะลองมาเล่นอีกอันหนึ่งกับพี่แล้วนะคะ ได้หรือเปล่า ต้องถามพี่
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นที่ติดโทรศัพท์นะ ลูกๆ
อืมมึงติดกี่อันแล้วเหรอ
เดี๋ยวโอเคค่ะ ก็
ได้มาแล้วก็ทิ้งเลย
โอเคนะคะ เราก็อาจจะรีวิวของแค่นี้นะคะ ก็ก็เดี๋ยวลองไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะคะ ที่โมจะมาเล่นอันนี้กัน ก็ ใครลองมาคอม ไม่ต้องคอมเมนต์หรอก ก็กดไลค์นะคะ ก็โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โมจะมาเล่นอีกคลิปหนึ่งนะคะ